นะครับไอ้โป้งเหน่งที่ว่าเอาเพิ่นเอามาแต่มามอบทองนั่นนะมันจ้างมานะครับมันเอาทองเนี่ยมันมาจ้างเอาพระมายื่นทองให้มัน จริง ๆ ก็ทองมันนั่นแหละนะครับลองเอาย่าอาฮิมายื่นทองให้ดินะครับเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะครับนะเอ้ยนะครับย่าอาฮิเอาทองที่ไหนมาให้จำเลยเนี่ยก็เป็น10 บาท30 บาทเนี่ยนะครับเห็นไหม นะครับถ้าเอาพระมายื่นให้เนี่ยครับเหมือนจะมาทำพิธีใหญ่โตแต่ไม่ใช่ ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่เลย นะครับนะพระองค์นั้นนะก็ไม่ได้พระเข้าไปในพื้นที่นะครับ ก็มาหากินเงินเหมือนกันนั่นแหละนะครับเขานิมนต์มาเพื่อเอาเงินนะครับเอาทองมายื่นแป๊บเดียวก็กลับ นะครับ ไม่ต้องไปสวดหาเหี่ยวอะไรเลยนะครับนะนั่นแหละนะครับ แค่นั้นก็ได้เงินแล้วนะครับ มันเขาเรียกว่าการสร้างคอนเทนต์สร้างภาพ นะครับสร้างไอ้จำเลยมันสร้างหลอก FC มาตั้งแต่ต้น นะครับ FC บางคนเขาก็นึกภาพไม่ออกนึกว่าจำเลยนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาเรียกว่าเหมือนหน้าม้านะครับ เหมือนหน้าม้าพยายามสร้างหน้าม้านะครับพยายามดึงเงินดึงทองจาก FC ควายควายมาไงนะครับ เอาทองมาบริจาคที่นะครับ พระเขายังให้เลยเราเป็นชาวบ้านเราต้องให้เห็นไหมล่ะ นะครับ มันเป็นนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าคอนเทนต์ นะครับ มันเป็นคอนเทนต์ของจำเลยนะครับนะเป็นคอนเทนต์นะครับเขาเรียกว่า เขาเป็นธุรกิจอ่ะมันเป็นธุรกิจนะครับไอ้ทนายนะครับไอ้ทนายสวนปาล์มมันบอกว่านะหัวเราะชอบใจนี่แหละนักบริหารนะครับเห็นไหมนักบริหารนะครับที่จริงมันไม่ใช่นักบริหาร นะครับ มันเป็นธุรกิจของมันมันแค่สร้างหน้าม้าขึ้นมาก็เป็นนักบริหารแล้ว ก็ถือว่าเป็นนักบริหารนะหลอกหลอก FC ได้ นะครับ เดี๋ยวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั่วประเทศทั่วโลกก็จะหยุดหมดนะครับอาจจะมีต่างชาติมาด้วยนะครับ เห็นไหมอาจจะมีต่างชาติจากประเทศต่างๆนะครับมาเมียภาคอีสานนะครับมีนะครับสูเจ้ามีชินากี่ไร นะครับเนาะอันนี้มีชินานะครับ12ไลนะครับมีโฉนดไหมนะครับนะโฉนดอะไรเดี๋ยวไปถามกันนะครับเดี๋ยวไปถามคุณพ่อกันนะครับไปถามคุณพ่อกันว่าคุณพ่อมีโฉนดไหมถามเรื่องโฉนดทำไมล่ะพวกข้านะครับเนาะเอานะครับคือถ้ามีโฉนดนี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างพญานาคนะครับพญานาคดังไปถึงอเมริกานะครับไม่เชื่อไปถามแม่วิไลเด้อนะครับเดี๋ยวนะครับลุงมงคลนะนะครับเปิ้ลนี่นะไปฟังนะครับแม่วิไลคุยกับลุงมงคลนะครับลุงมงคลรุดชานนะไปดูช่องลุงมงคลกับแม่วิไลนะครับนะแม่วิไลนางขายคำไปด้วยนะครับนางขายคำแล้วก็นะครับดูโทรศัพท์ลุงมงคลไปด้วยนะครับเราไปสร้างพญานาคกันดีกว่านะครับนะฝรั่งก็หนีมาสร้างพญานาคนะครับนะฝรั่งเขาเก่งนะมา2 ปีเขาบอกอีสานได้เลยนะครับเอาพญานาคพญานาคนะครับโอ้นะครับเอาเมียจ้าเมียจ้านะครับเอาไว้ยังไงครับพวกฝรั่งนะครับเอานะครับแถวนี้นะครับเม็ดดำๆที่เขาเอาใส่คอเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรที่คนชายเขาเรียกว่าอะไรอ๋อเขาเรียกปลาขามนะครับเนาะ แบบไหนเอาปลาขามแบบที่จำเลยใส่เนี่ยหนึ่งอื่นนะเขาเรียกปลาขามนะก็เอามาซื้อมาให้ผัวหน่อยเดี๋ยวผัวจะไปสู่ ทรงเจ้าเข้าทรงนะครับฝรั่งเขาไม่รู้นะครับเขาคิดว่าหน้าตาเขาเหมือนคนเอเชียนะครับนะฝรั่งอะโหจมูกแหลมเปียบนะครับมาเป็นนั่งเจ้าเข้าทรงแบบจำเลยนะครับนะอ๋อเนี่ยก็อาจารย์หนึ่งมันอะไรกันนะกันหน้าเนี่ยนะครับคอนะครับพญานาคจงมาอยู่ด้วยนะครับนะ นะฝรั่งมันเก่งนะเดี๋ยวผมว่าอีสานเปี้ยเลยนะครับว่า อิ้วนะครับแซมมี่นะครับโอ้นะครับเนาะ2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเที่ยงวันนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไม่มีโฆษณาก็ลุงมงคลสงสัยกระโดดข้ามบ่อย นะครับแม่วิไลนะครับนะลุงมงคลนะแม่วิไลจะนอนหลับไหมเนี่ยนะครับนะเที่ยงคืนแล้วลุงมงพักแป๊บนะครับว่า คุณอภิญญานะครับเที่ยงแล้วนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับลุงเปิดคณะตลกได้แล้วนะครับว่า คุณเอ็กซ์เรย์นะครับนะไม่ใช่เรามาวิเคราะห์วิจารณ์เอามาเปรียบเทียบถึงเรื่องความจริงกันนะครับอีกหน่อยมันก็อย่างนั้นจริงๆนะครับเห็นไหมพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันต้องใช้หลายคนนะครับเดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเอามารวมกัน นะครับไปสร้างพญานาคกันที่แถวภาคอีสานเดี๋ยวมีคนดูตึมนะครับนะขายธูปนะครับไม่ต้องทำอย่างอื่นนะครับนะขายธูปอย่างเดียวขายธูปเทียนนะครับนั่นแหละ อ้าวหนีอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับนะขอบคุณค่ะสนมเป็ดน้อยแม่วิไลฮากิมีนะครับมัดเบาๆหายใจไม่ออกนะครับนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราเจอกันนะครับสวัสดีครับ